สิบเอ็ด วีรชน วีรบุรุษผู้กล้า พระอาจารย์ธรรมโชติ เดิมอยู่วัดเขานางบวช แล้วมาอยู่วัดโพธิ์เก้าต้น มีความรู้ทางวิชาอาคม เป็นที่พึ่งทางใจแก่ชาวค่ายบางระจัน นายแท่น เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและมีฝีมือในการวางแผนรบ นายอิน ที่ออกต่อสู้กับทหารพม่าด้วยความกล้าหาญจนตัวตายในสนามรบ นายเมือง เป็นคนไปนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติมาอยู่ที่วัดโพธิ์เก้าต้น นายโชติได้รวมชาวบ้านที่ถูกกองทหารพม่าข่มเหงไปซุ่มโจมตีพม่า นายดอก เป็นผู้นำชาวบ้าน ท่านได้ร่วมรบกับชาวบ้านบางระจัน ทำให้ท่านเสียชีวิตในสนามรบ นายดอกแก้ว หรือนายทองแก้ว ถูกกองทัพพม่าตีเมืองวิเศษชัยชาญแตกและยึดเมือง นายจันหนวดเขี้ยว เป็นเหมือนครูฝึกประจำหมู่บ้าน นายทองแสนใหญ่ เป็นผู้ที่คิดตั้งค่ายน้อยเพื่อลวงทหารพม่า นายทองเหม็นจึงได้ขี่กระบือเผือกตะลุยฝ่าค่ายพม่า จึงเสียทีถูกพม่าจับฆ่าตาย ขุนสัน ท่านมีฝีมือในการยิงปืน พันเรืองชวนชาวบ้านให้เสียสละทองเหลือง ทองแดง เพื่อหล่อปืน แต่ใช้การไม่ได้ ชาวบ้านจึงต้องอยู่ในสภาพเสียขวัญและกำลังใจ เดือนเจ็ด ปีจอ วันจันทร์ เป็นวันที่ค่ายบางระจันต้องพ่ายแพ้